โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง JiG Amulet ก็อยู่กันที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จุดเริ่มต้นของการกู้แผ่นดิน กิโลเมตรที่0ห่างจากกรุงศรีอยุธยา ค่ายโพสามต้น 320 กิโลเมตรค่ะสำหรับอู่ต่อเรือพระเจ้าตากนั้น ตั้งอยู่ที่บ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ริมคลองขุนชัย ห่างจากปากแม่น้ำจันทบุรีประมาณ 6 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองประมาณ 12 กิโลค่ะ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากนั้น ถือเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมามากกว่า 200 ปี ตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงรวบรวมไพร่พล และกองกำลังในจังหวัดจันทบุรี เพื่อกลับไปกอบกู้เอกราชให้สยาม และจากพงศาวดารธนบุรีนะคะ ก็ได้มีการระบุถึงการต่อเรือประมาณ100 ลำที่เมืองจันทบุรี ก่อนนำไพร่พลทหารประมาณ 5,000 คน จากเมืองจันทบุรีล่องขึ้นไปตีพม่าที่ค่ายโพสามต้นค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ด้านหน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นดาบที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกูคือดาบ ไม่มีดาบกู พวกมึงจะอยู่ดีมาถึงบัดนี้ไม่ได้ มาลอดใต้พระแสงดาบกูนี่ แล้วพวกมึงจะรอดจากคมหอกคมดาบ ชีวิตจะดีขึ้น โรคภัยจะห่างหาย บริเวณนี้นะคะ เป็นจุดกราบสักการะบูชา และถวายเครื่องสักการะแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ และศาลาด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือศาลาพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ เราจะเห็นไก่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ จิ๊กจะหมุนให้ทุกคนได้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าด้านหน้าศาลจะมีทะเลอยู่ค่ะ เมื่อเราขึ้นมาถึงศาลาพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เราก็จะเห็นรูปปั้นของทหารเอก คู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยจะมีด้วยกัน4ท่านนะคะ 1. พระยาพิชัย 2. พระเชียงเงิน 3. หลวงพรหมเสนา 4. หมื่นราชเสน่หา ซึ่งทั้ง4ท่านเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือพระองค์ให้ทำการครั้งนั้นจนสำเร็จค่ะ จนบ้านเมืองกลับมาสงบอีกครั้ง เป็นวีรกรรมที่น่ายกย่อง ควรแก่การเคารพมากๆเลยนะคะ
หลวงพิชัยอาสา หรือพระยาพิชัยดาบหักค่ะ หลวงราชเสน่หาค่ะ และถัดมาก็คือหลวงพรหมเสนานะคะ และบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นจุดจำหน่ายผลไม้พวงมาลัยไหว้พ่อตาก ซึ่งเป็นของมูลนิธินะคะ ซึ่งของไหว้ทั้งหมดนะคะ จะไม่มีการนำกลับมาวนซ้ำนะคะ เมื่อเรานำของไปไหว้เสร็จนะคะ เราก็สามารถลากลับบ้านได้ค่ะ และนำไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้แสดงวัตถุมงคลต่างๆของพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ รูปหล่อพระเจ้าตากสินทรงนั่งบัลลังก์ ล็อกเก็ตพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สำหรับบริเวณด้านข้างของศาลานะคะ ก็จะมีจุดจำหน่ายวัตถุมงคลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นธงแห่งชัยชนะนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นธงและแบบที่แขวนหน้ารถค่ะ และก็จะมีหนังสือตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพลอยสีต่างๆ ซึ่งเป็นของดีของเมืองจันทบุรีค่ะ ถ้าสนใจหรือได้มาเที่ยวที่นี่ก็ลองมาเลือกชมกันดูได้นะคะ ถัดมาบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายเสื้อที่ระลึกพระเจ้าตากสิน ร่วมบุญบูรณะ 100 บาท รับพระเจ้าตากสินครอบแก้ว 1 องค์สำหรับติดหน้ารถค่ะ สำหรับตู้วัตถุมงคลนี้นะคะ เมื่อมีการบวงสรวงหรือมีงานพิธีต่างๆ จะมีการโยงด้ายสายสิญจน์มาที่ตู้วัตถุมงคลนี้เสมอค่ะ ถือเป็นการปลุกเสกไปในตัวทุกครั้งเลยนะคะ ซึ่งในตู้นี้นะคะก็จะมีวัตถุมงคลในวาระต่างๆ เปิดให้เราบูชาได้ค่ะ ภายในตู้บูชาวัตถุมงคลนะคะ ก็จะมีวัตถุมงคลหลายรุ่น หลายรูปแบบ ให้ผู้สนใจได้เลือกบูชากันนะคะ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ สำหรับตู้นี้นะคะก็จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินทรงนั่งบัลลังก์ค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดให้เราเลือกเลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ